สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 29 มกราคม ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 9 6 กับ 8 50 51 53 56 58 59 90 91 92 93 95 96 98 นะคะ 926 682 589 591 593 เนาะหรือจะ 759 ก็ได้เด้อจับคู่ก็ 5885 5995 6886 นะคะ 591 593 597 นะคะ 680 684 688 682 เนาะ ต่อไปสามัคคี V 2 กับ 7 กับ 0 3 กับ 6 70 71 72 73 75 76 77 79 นะ 02 03 04 06 07 09 นะคะ 530 730 570 371 จับคู่ก็ 30 03 36 63 70 06 70 07 06 60 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ VIP ก็เฉพาะกิจสามัคคี V กับสามัคคีเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ